สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับการประชุมกกร.ในวันนี้นะคะได้ข้อสรุปหลักๆก็คือจะมีการปรับลด GDP ในปี 63 เพื่อให้เศรษฐกิจของไทยกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งนะคะหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยอ่อนแอลงค่ะดังนั้นภาคเอกชนเนี่ยเตรียมที่จะจับมือกับทางภาครัฐนะคะขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นค่ะ
นี้ก็
คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันได้แถลงข้อสรุปในการประชุมครั้งนี้ว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยอ่อนแอไม่ว่าจะเป็นการส่งออกการท่องเที่ยวและการใช้จ่ายภายในประเทศโดยไตรมาสที่
นี้เป็นเรื่องที่เมื่อกี้ได้คุยกัน หลังจากนั้นแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยว
2 ปี 2563 เศรษฐกิจไทยจะหดตัวในอัตราเลข 2 หลักและในช่วงที่เหลือของปี 2563 เศรษฐกิจไทยยังคงมีแนวโน้มหดตัวอย่างต่อเนื่องโดยมีแรงฉุดหลักเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยบางประเทศโควิดระบาดระลอก 2 ส่งผลให้การค้าการเดินทางยากขึ้นส่งผลกระทบทำให้ทิศทางเงินบาทแข็งตัว ที่ประชุมกกร.มีความเป็นห่วงต่อเศรษฐกิจไทยในช่วงข้างหน้าที่ยังขาดแรงขับเคลื่อนสำคัญจากทางภาคท่องเที่ยวและการส่งออกขณะที่มาตรการเยียวยากำลังจะสิ้นสุดลงและสถานการณ์การจ้างงานยังคงเปราะบางการประชุมรอบนี้กกร.จึงปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยในปี 2563 ลงมาเป็น -9 ถึง -7 จากเดิม -8 ถึง -5% และปรับลดคาดการณ์การส่งออกลงมาที่ -12 ถึง -10 จากเดิม -10 ถึง -7% ขณะที่ยังคงคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อทั่วไปไว้ตามเดิม ทั้งนี้กกร.จะมีการจัดตั้งคณะทำงานกกร.ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยและสภาธุรกิจตลาดทุนไทยเพื่อร่วมกันจัดเตรียมแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจนอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการปฏิรูปเศรษฐกิจโดยจะมีการผลักดันทั้งหมด 4 เรื่องนะคะเพื่อให้เกิดผลได้จริงคือ 1. ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเวลเนส 2. การยกระดับการเกษตรมูลค่าสูง 3. การเพิ่มโอกาสของผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กในธุรกิจเป้าหมายและ 4. ยกระดับสู่การค้าและการลงทุนของภูมิภาคและเมื่อได้ข้อสรุปของแผนการฟื้นฟูแล้วจะนำไปหารือให้มีมาตรการช่วยเหลือจากทีมเศรษฐกิจชุดใหม่เร็วๆนี้
เราจะมีการตั้ง คณะทำงานหลายคณะนะครับโดยเฉพาะหนึ่งคณะเนี่ยเป็นคณะเรื่องภาษีนะครับก็ ไปดูว่าจะมี agenda อะไรบ้างเกี่ยวกับภาษีที่จะ เสนอครม.เศรษฐกิจที่จะตั้งเร็วๆนี้นะครับคณะใหม่เขาคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
นอกจากนั้นนะคะกกร.เนี่ยยังเตรียมที่จะจัดตั้งคณะกรรมการภาษีค่ะและก็เตรียมที่จะยื่นเสนอต่อทางรัฐบาลนะคะและทั้งหมดนี้คือผลสรุปการประชุมกกร.ในวันนี้ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณมุกระวีค่ะ
ฮะ